เด็กชายแบกน้องตามหาพ่อร้องเพลงหนึ่งประโยคจนเศรษฐีทรุดร้องไห้ ถนนคอนกรีตแตกร้าวทอดยาวใต้แดดบ่าย ลมร้อนพัดกลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นน้ำมันรถ เด็กชายตัวผอมก้าวช้า หลังของเขาโค้งงอเพราะน้ำหนักของน้องที่หลับอยู่ เหงื่อไหลเข้าตา แสบจนต้องกระพริบตาถี่ รองเท้าแตะขาดข้างหนึ่ง พื้นถนนร้อนจนฝ่าเท้าชา เสียงรถหรูวิ่งผ่าน ไม่มีคันไหนชะลอ เด็กชายหยุดยืนหน้าห้างสูง กระจกใสสะท้อนภาพตัวเองที่ซีดจาง ท้องร้องเบา มือสั่นเพราะความหิว น้องบนหลังขยับตัว เสียงหายใจแผ่วเหมือนจะขาดช่วง เด็กชายมองไปรอบตัว ผู้คนแต่งกายหรูหราเดินผ่านเหมือนไม่เห็น เขากลืนน้ำลาย คอแห้งเหมือนทราย แล้วเขาก็เริ่มร้องเพลง เสียงเบาในตอนแรก เป็นเพลงที่พ่อเคยร้อง คืนหนึ่งใต้หลอดไฟสลัว เพียงหนึ่งประโยค เสียงแตกพร่าแต่ชัดเจน คำสุดท้ายของเพลงลอยออกไป กระทบโถงห้างที่เย็นเฉียบ เศรษฐีชายหนึ่งหยุดเดิน มือที่ถือโทรศัพท์สั่น ดวงตาเขาเบิกกว้าง สีหน้าซีดเผือด เสียงเพลงนั้นเหมือนมีด แทงเข้าไปในความทรงจำ เขาทรุดเข่าลงต่อหน้าผู้คน ลมหายใจติดขัด น้ำตาหยดลงบนพื้นหินอ่อน เสียงสะอื้นดังท่ามกลางความเงียบ เด็กชายยังร้องต่อ ไม่รู้ว่าทำไมชายคนนั้นถึงร้องไห้ น้องบนหลังเริ่มตื่น มือเล็กกำเสื้อแน่น เศรษฐีเงยหน้าขึ้น มองเด็กชายเหมือนเห็นเงาอดีต ริมฝีปากเขาสั่น พยายามพูดแต่ไม่มีเสียง เสียงเพลงประโยคนั้นดังซ้ำ ก้องอยู่ในหัวเขา ความทรงจำที่ถูกฝัง เริ่มเปิดออกอย่างเจ็บปวด เด็กชายหยุดร้อง ความเงียบถาม สายตาของทั้งสองสบกัน อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง มือเศรษฐียื่นออกมา แต่ค้างอยู่กลางอากาศ เด็กชายรู้สึกหนาววาบ ทั้งที่แดดยังร้อนจัด หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังจะมีบางอย่างถูกเปิดเผย เด็กชายถอยหลังหนึ่งก้าว ฝุ่นลอยขึ้นรอบเท้า เสียงหัวใจดังในหู จังหวะหนักเหมือนกลองศึก เศรษฐีคุกเข่าอยู่นิ่ง น้ำตายังไหลไม่หยุด ฝ่ามือที่ยื่นออกมาสั่น เหมือนแบกน้ำหนักของอดีต ผู้คนเริ่มหยุดมอง เสียงซุบซิบแผ่วดังรอบตัว แอร์เย็นจากห้างพัดออกมา กระทบผิวที่เปียกเหงื่อของเด็กชาย เขากอดน้องแน่นขึ้น รู้สึกถึงลมหายใจอุ่นที่ต้นคอ เศรษฐีเปล่งเสียงต่ำ เสียงนั้นแตกเหมือนแก้วร้าว ชื่อหนึ่งหลุดออกจากปาก เป็นชื่อเดียวกับในเพลง เด็กชายชะงัก ขาแข็งเหมือนถูกตรึง ภาพพ่อผุดขึ้นในหัว รอยยิ้มอ่อนล้าภายใต้แสงไฟเก่า เสียงรถบนถนนด้านนอกดังขึ้น แต่ในโถงกลับเงียบงัน เศรษฐีก้มหน้าลง ไหล่สั่นสะท้าน น้ำตาไหลเปื้อนสูทหรู ทิ้งคราบเข้มเหมือนรอยบาป เขาเอามือกุมศีรษะ เหมือนพยายามกดเสียงในใจ เด็กชายได้กลิ่นน้ำหอมราคาแพง ผสมกลิ่นเค็มของน้ำตา น้องบนหลังขยับอีกครั้ง เสียงครางเบาเหมือนลูกแมว เศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้า ดวงตาแดงก่ำ สายตานั้นจ้องเด็กชาย เต็มไปด้วยความกลัวและความโหยหา เขาพูดถึงคืนฝนตก คืนที่มีเพลงเดียวกันดังอยู่ คำพูดขาดห้วง เหมือนมีบางอย่างติดคอ เด็กชายรู้สึกแน่นหน้าอก ลมหายใจสั้นลง ความทรงจำที่ไม่เข้าใจ เริ่มก่อตัวเป็นเงาดำ มือเศรษฐีเอื้อมมาอีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้กว่าเดิม ปลายนิ้วเกือบแตะเท้าเด็กชาย ความเย็นแล่นขึ้นมาทันที เด็กชายได้ยินเสียงตัวเองสั่น ถามหาพ่อในใจ ผู้คนรอบข้างเงียบ เหมือนกลัวจะรบกวนฉากนี้ เศรษฐีกลืนก้อนสะอื้น แล้วเอ่ยประโยคหนึ่ง เป็นประโยคเดียวกับท่อนต่อของเพลง เสียงต่ำแต่ชัด เด็กชายตัวชา ขนลุกทั่วแผ่นหลัง เสียงนั้นตรง ไม่มีผิดแม้แต่คำเดียว น้องบนหลังร้องไห้ เสียงแหลมตัดความเงียบ เศรษฐีสะดุ้ง เหมือนถูกปลุกจากฝันร้าย เขามองเด็กทั้งสอง น้ำตาไหลหนักกว่าเดิม มือที่ยื่นออกมาสั่นแรง เหมือนรับน้ำหนักไม่ไหว เด็กชายรู้สึกเหมือนพื้นเอียง โลกหมุนช้า เสียงเพลงประโยคนั้น ยังดังก้องในอากาศ ความจริงบางอย่างกำลังใกล้ ใกล้จนหายใจติดขัด สายตาของทั้งสองยังไม่ละ เหมือนมีคำตอบซ่อนอยู่ระหว่างนั้น ลมหายใจของเด็กชายกระตุก เหมือนมีมือบีบที่อก เสียงรอบข้างเริ่มเลือน เหลือเพียงเสียงสะอื้นตรงหน้า เศรษฐีขยับเข่าเข้ามาใกล้ พื้นหินอ่อนเย็นจัด เขาวางฝ่ามือลงกับพื้น นิ้วซีดจากแรงกด สายตาเขาสั่นไหว เหมือนกำลังมองเงาตัวเองในอดีต เด็กชายได้กลิ่นเหงื่อเก่าผสมกลิ่นฝน ความทรงจำที่ไม่ใช่ของตน เศรษฐีพูดถึงเด็กคนหนึ่ง เด็กที่เคยร้องเพลงนี้ใต้สะพาน เสียงนั้นเบา แต่ทุกคำหนักอึ้ง เด็กชายรู้สึกเหมือนหัวใจหล่น ตกลงสู่ความว่างเปล่า ผู้คนรอบข้างเริ่มถอย เปิดพื้นที่ว่างเป็นวงกว้าง แสงไฟจากเพดานส่องลงมา เงาทับซ้อนบนพื้นเหมือนรอยแผล เศรษฐีเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ริมฝีปากสั่นไม่หยุด เขาเอ่ยถึงวันที่จากไป วันที่ไม่หันกลับ คำพูดนั้นคม บาดลึกในอากาศ เด็กชายกัดฟัน รสเค็มซึมเข้าปาก น้องบนหลังสะอื้น มือเล็กกำไหล่แน่น เศรษฐีเอื้อมมือมาช้า ปลายนิ้วแตะข้อเท้าเด็กชาย ความเย็นแล่นวาบ เหมือนถูกน้ำแข็งราด เด็กชายสะดุ้ง แต่ไม่ถอย สายตาของเขาแข็งขึ้น ทั้งที่ดวงตาแดง เศรษฐีหลับตา น้ำตาหยดลงไม่ขาด เขาพูดถึงความกลัว ความจน ความอับอาย คำเหล่านั้นแตกกระจาย กระแทกพื้นในใจ เด็กชายฟัง ทั้งที่ไม่เข้าใจทั้งหมด แต่รู้สึกได้ถึงความเจ็บที่เหมือนกัน เสียงน้องร้องดังขึ้น สะท้อนในโถงสูง เศรษฐีสะดุ้งอีกครั้ง เหมือนเสียงนั้นเรียกชื่อเขา เขายกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงยังคงดัง เด็กชายรู้สึกหน่วง เหมือนเวลาช้าลง ผู้คนบางคนเบือนหน้า บางคนยกมือปิดปาก เศรษฐีลืมตาขึ้น ดวงตานั้นแดงฉาน เขาจ้องเด็กชาย เหมือนกลัวภาพตรงหน้าจะหาย มือของเขาค่อยๆกำแน่น เล็บจิกฝ่ามือจนซีด เด็กชายรู้สึกถึงแรงสั่น ผ่านพื้นขึ้นมาถึงขา เศรษฐีพูดถึงคืนสุดท้าย คืนที่เพลงนี้ดังจบ เสียงเขาแตก แทบไม่เป็นคำ เด็กชายรู้สึกเหมือนอากาศขาด ต้องอ้าปากหายใจ น้องบนหลังเงียบลง เหมือนรับรู้ความตึงเครียด เศรษฐีโน้มตัวเข้ามาใกล้ ระยะห่างหดสั้น กลิ่นน้ำตาแรงขึ้น ปะปนกลิ่นเหงื่อเก่า เขาเอ่ยชื่อเด็กชายอีกครั้ง เสียงนั้นหนักแน่นกว่าเดิม เด็กชายตัวสั่น เหมือนชื่อถูกดึงจากส่วนลึก ผู้คนรอบข้างเงียบสนิท ไม่มีเสียงใดแทรก แสงไฟกระทบหยดน้ำตา ส่องประกายเหมือนคมมีด เศรษฐีหยุดพูด แต่ปากยังสั่น ความเงียบถาม หนาแน่นจนหายใจยาก เด็กชายรู้สึกว่าบางอย่างกำลังจะปะทุ เหมือนพายุใกล้แตก หัวใจเต้นแรง จนรู้สึกเจ็บ สายตาของทั้งสองยังคงประสาน ไม่อาจหลบหนี ความจริงยังไม่ถูกพูดออกมา แต่แรงกดดันหนักขึ้นทุกวินาที เสียงเครื่องปรับอากาศครางต่ำ เหมือนลมหายใจของอาคาร เด็กชายรู้สึกมึน ภาพรอบตัวสั่นไหวเล็กน้อย เศรษฐีขยับเข้ามาอีก เขาทั้งสองแตะพื้นสนิท มือหนึ่งกะดอกตัวเอง อีกมือยังยื่นค้าง เส้นเลือดที่ขมับปูด ชีพจรเต้นแรงจนเห็นชัด เด็กชายรับรู้ถึงแรงกดในอากาศ เหมือนกำแพงมองไม่เห็น เสียงรองเท้าหนังของคนรอบข้าง หยุดเคลื่อนไหวพร้อมกัน ทุกสายตาจับจ้อง แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ย เศรษฐีเริ่มเล่า เสียงต่ำสั่นเหมือนโลหะเสียดกัน เขาเล่าถึงเด็กชายคนหนึ่ง เด็กที่เคยแบกน้องเหมือนกัน คำว่าเหมือนกัน กรีดผ่านหัวใจเด็กชาย เหงื่อเย็นไหลตามแนวสันหลัง แม้ภายในห้างจะหนาว น้องบนหลังเริ่มสั่น เสียงสะอื้นถูกกลืนกลับ เศรษฐีพูดถึงความหิว คืนยาว ท้องฟ้ามืด ทุกคำเหมือนสะกิดแผล ที่เด็กชายไม่รู้ว่ามี เด็กชายกำสายเสื้อแน่น ผ้าบางยับย่นในมือ ภาพสะพานเก่า กลิ่นน้ำขัง เสียงรถผ่าน ภาพเหล่านั้นโผล่ขึ้นในหัว ทั้งที่ไม่เคยเห็น เศรษฐีหยุดหายใจชั่วครู่ อกกระเพื่อมแรง เขากลืนน้ำลาย เสียงดังชัดในความเงียบ เด็กชายรู้สึกหนาวลึก เหมือนความเย็นมาจากภายใน ผู้คนบางคนเริ่มน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัว แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบ เงาทุกคนสั่นไหว เศรษฐีเอ่ยถึงการจากลา การหันหลัง การไม่มองกลับ คำเหล่านั้นหนัก เหมือนหินกอก เด็กชายรู้สึกเจ็บแปลบ โดยไม่รู้สาเหตุ น้องบนหลังร้องเรียกเบา เสียงนั้นสั่นและแตก เศรษฐีสะดุ้ง ดวงตาเบิกกว้างอีกครั้ง เขามองน้อง เหมือนเห็นภาพซ้อน มือเขาสั่นแรง แทบควบคุมไม่ได้ เด็กชายขยับเท้า รู้สึกเหมือนพื้นดูดไว้ อากาศรอบตัวอึดอัด หายใจลำบาก เศรษฐีพูดถึงคำสัญญา คำที่ไม่เคยทำ เสียงเขาแหบ แทบกลืนหาย เด็กชายรู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึง ดึงจากส่วนลึกของความทรงจำ หัวใจเต้นถี่ จนเจ็บซี่โครง ผู้คนรอบข้างเริ่มได้ยินเสียงสะอื้น กระจายเป็นระยะ เศรษฐีเอื้อมมือขึ้น วางบนอกเด็กชายอย่างลังเล ความอุ่นจากฝ่ามือ ตัดกับความเย็นในใจ เด็กชายสะดุ้ง ลมหายใจขาดช่วง สายตาของเขาแข็ง แต่ดวงตาสั่น เศรษฐีโน้มหน้าเข้าใกล้ เสียงกระซิบแทบไม่ออก คำบางคำหลุดออกมา เป็นคำที่เด็กชายคุ้นหู หัวใจเด็กชายกระตุกแรง เหมือนถูกเรียกชื่อจากอดีต น้องบนหลังเงียบกริบ เหมือนฟังอยู่ แสงไฟสะท้อนน้ำตาที่ร่วง เป็นเส้นยาวบนพื้น เศรษฐีหยุดพูดอีกครั้ง ริมฝีปากยังสั่นไม่หยุด ความเงียบหนักขึ้น กดทับทุกลมหายใจ เด็กชายรู้สึกว่าคำตอบอยู่ใกล้ ใกล้จนเจ็บ แต่ยังไม่มีใครกล้าเอ่ย แม้เพียงคำเดียว เสียงรองเท้าของพนักงานรักษาความปลอดภัยดังแว่ว แต่หยุดลงเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เศรษฐีสูดลมหายใจลึก อกกระเพื่อมแรงจนเสื้อยับ เขายกมือขึ้นช้า นิ้วสั่นเหมือนใบไม้ เสียงของเขาหนัก แต่ชัดเจนขึ้น เขาเอ่ยถึงชื่อพ่อ ชื่อที่เด็กชายได้ยินมาตลอดชีวิต ร่างเด็กชายแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงด้วยสายตา เสียงในหูดังอื้อ โลกภายนอกเริ่มเลือน น้องบนหลังขยับ มือเล็กแตะคอเด็กชาย ความอุ่นเล็กน้อยทำให้เขายังยืนอยู่ เศรษฐีเล่าถึงวันสุดท้าย วันที่เดินจากไปโดยไม่หัน พื้นหินอ่อนเย็น ซึมผ่านฝ่าเท้า เด็กชายรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลง เล็กจนแทบหายไป ผู้คนบางคนเริ่มสะอื้น เสียงกลั้นดังเป็นจังหวะ เศรษฐีเอ่ยถึงความกลัว กลัวความจน กลัวสายตาคน คำเหล่านั้นทิ่มแทง เหมือนเข็มหลายเล่ม เด็กชายเม้มปาก กรามสั่น ภาพพ่อในความทรงจำ ซ้อนทับกับชายตรงหน้า เสียงเพลงประโยคนั้น ดังขึ้นอีกครั้งในหัว เศรษฐีก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงไม่หยุด มือเขากำพื้นแน่น เล็บขูดหินเกิดเสียงแหลม เด็กชายรู้สึกแน่นอก หายใจไม่สุด น้องบนหลังเริ่มร้องอีกครั้ง เสียงแหบและสั่น เศรษฐีเงยหน้าขึ้นทันที สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บ เขาเอื้อมมือไปทางน้อง หยุดกลางอากาศ มือของเขาสั่นแรงกว่าเดิม เหมือนกำลังต่อสู้กับตัวเอง เด็กชายขยับถอย แต่เท้าไม่ขยับ อากาศหนา เหมือนมีหมอกในโถง เศรษฐีเอ่ยถึงคำว่าลูก เสียงนั้นแตกจนแทบไม่เป็นคำ หัวใจเด็กชายเต้นแรง แรงจนเจ็บ ผู้คนรอบข้างเริ่มร้องไห้ชัด ไม่มีใครปิดหน้าอีก แสงไฟเหนือศีรษะส่องลงมา เงาของทั้งสองซ้อนทับกัน เศรษฐีพยายามลุก แต่ขาอ่อนแรง เขาทรุดลงอีกครั้ง เสียงดังทึบ เด็กชายรู้สึกเหมือนโลกเอียง ภาพทุกอย่างสั่น เสียงเพลงในหัวดังขึ้น ดังและชัดกว่าเดิม เศรษฐีเอ่ยถึงการรอคอย การตามหา การเสียใจ คำเหล่านั้นหนัก เหมือนก้อนหินกดทับ เด็กชายกัดริมฝีปาก รสเลือดจางๆซึมออกมา น้องบนหลังซบแน่น ลมหายใจสั้น เศรษฐียื่นมือมาช้า คราวนี้ไม่หยุด ปลายนิ้วแตะแผ่นหลังเด็กชาย แรงสั่นถ่ายทอดผ่านกัน เด็กชายสะดุ้ง หัวใจแทบหยุด เสียงรอบข้างเงียบงันอีกครั้ง เหมือนโลกกลั้นหายใจ เศรษฐีกระซิบชื่อซ้ำ เสียงนั้นแตกและสั่น เด็กชายรู้สึกเหมือนถูกดึง ดึงเข้าสู่ความจริงบางอย่าง อากาศเย็นจัด ทั้งที่เหงื่อยังไหล ความตึงเครียดแน่นขึ้น เหมือนเชือกรัด สายตาของทั้งสองไม่ละ ความเจ็บปวดไหลผ่านระหว่างนั้น ความจริงยังคงค้าง หนักและอึดอัด เสียงหัวใจเด็กชายดังชัด ดังกว่าทุกอย่างรอบตัว เศรษฐีถอนมือกลับ ไหล่ทรุดลงเหมือนแบกรับทุกอย่าง เขาก้มศีรษะต่ำ หน้าผากแตะพื้นเย็น คำขอโทษหลุดออกมา ชา หนัก จริง เด็กชายยืนนิ่ง ความสั่นค่อยๆสงบ เสียงหัวใจช้าลง ลมหายใจเริ่มยาว เขามองน้อง มือเล็กยังเกาะแน่น เด็กชายยกมือแตะศีรษะน้อง ความอุ่นยังอยู่ เศรษฐีเงยหน้าขึ้น น้ำตาแห้งบนแก้ม สายตาเขาอ่อนลง ไม่เหลือความแข็ง เขาวางเงินกองหนึ่งบนพื้น ไม่ผลัก ไม่ยัด เด็กชายส่ายหน้าเบา ดวงตานิ่งและชัด เศรษฐีพยักหน้า ยอมรับโดยไม่เถียง เขาชี้ไปทางถนน ทิศทางหนึ่ง ชื่อหนึ่ง เด็กชายฟัง เงียบ ตั้งใจ เสียงในโถงเริ่มกลับมา ผู้คนค่อยๆแยกย้าย แสงแดดจากประตูหน้า ส่องเข้ามาอีกครั้ง เด็กชายหันหลัง ก้าวออกไปช้า เศรษฐีนั่งนิ่ง มองตาม เสียงเพลงประโยคนั้น ดังขึ้นในใจทั้งสอง ครั้งนี้ไม่บาด ไม่คม เป็นเสียงของการปล่อย และการเริ่มต้น ประตูห้างปิดลงเบา ความเงียบสงบเข้ามาแทน ถนนยังร้อน ลมยังพัด เด็กชายก้าวต่อ หลังตรงขึ้นเล็กน้อย น้องซบไหล่ หลับอีกครั้ง เรื่องราวหยุดลงตรงนั้น ด้วยลมหายใจที่มั่นคงกว่าเดิม ได้เลยนี่คือฮุกภาษาไทยที่เข้มข้นดึงอารมณ์สร้างความสงสัย และบังคับให้คนดูอยากดูจนจบชี้มือลง เด็กชายผอมบางคนหนึ่ง แบกน้องเดินกลางแดดร้อนจัด เขาไม่ได้ขอเงิน ไม่ได้ร้องไห้ เขาแค่ร้องเพลง เพียงหนึ่งประโยค แต่ประโยคนั้นทำให้เศรษฐีพันล้านทรุดลงร้องไห้กลางห้าง เพลงอะไร และชายคนนั้นคือใคร ความจริงที่ถูกซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผย ถ้าคุณคิดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ คุณคิดผิด เพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้หัวใจคุณหยุดเต้นไปชั่วขณะ อย่ากระพริบตา อย่ากดข้าม เพราะหนึ่งประโยคของเด็กชาย เปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล